สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานขวัญแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ซี ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ผม ฝนตกลินๆนะครับ ผม <laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่หยุดเนาะนะครับ ก็เลย วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับอ้วนนอนตั้งแต่ ตี 5นะครับผมนะครับกลางคืนเนี่ยอ้วนแค่นอนแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับนอกนั้นก็ตื่นขึ้นมา เล่นนะครับผม เมื่อคืนค่อนข้างที่จะดีดหน่อยเพราะว่าอากาศเย็นๆแล้วก็ฝนรินๆนะครับผมนะครับอ้วนก็เลยชอบ บรรยากาศแบบนั้นนะครับตอนกลางคืนนะครับ <laughs> ถ้ามี ฝนตกแรงถ้าสาดเข้ามานี่ยิ่งชอบเลยนะครับผม <laughs> ยิ่งไม่นอนเลยนะครับยิ่งดีดนะครับผม แล้วก็อ้วนก็จะมาพักผ่อนนะครับตอนกลางวันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแม่แม่ซีนะครับนี่คือการหลับ ของเด็กอ้วนนะครับผมเนี่ย ตื่นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมเนี่ยตื่นมาแล้วกินนมแล้วก็นอนต่อนะครับตอนนี้คือยังไม่ได้ กินกล้วยนะครับผมนะครับนี่เป็น รอบที่2นะครับที่อ้วนนอนนะครับ ตื่นมาแค่กินนมแล้วก็นอนต่อนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่ตื่นขึ้นมานะครับน่าอีกจากประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะครับอ้วนน่าจะตื่นขึ้นมาแล้วก็จะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะให้กินกล้วยเนาะนะครับตอนนี้ให้น้องนอนก่อนนะครับนอนอ้าปากด้วยนะครับผมแม่ FC ดู แม่หญิงก็กินอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> กินได้ทั้งวัน มีอาหารให้กินหรือเปล่าเนาะแม่หญิงเนี่ยกินได้ทั้งวันเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอไปตัด ใบไผ่มาให้กินไม้ไผ่ ก็จะตัดไม้ไผ่ทุกวันนะครับวันละ ตัดยอดมานะครับ ยอดไม้ไผ่ วันละ5ยอดนะครับมาให้ตอนเย็นๆนะครับมาให้อ้วนกินแล้วก็แม่หญิงก็กินด้วยนะครับผมแล้วก็ กิ่งไม้บ้างนะครับผมนะครับแต่ ตอนนี้ ก็หากิ่งไม้นะครับผมแล้วก็ ไม้ไผ่มาเสริมนะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้สั่งสับปะรดเนาะนะครับ <coughs> ยังไม่ได้สอบถามนะครับ พลายวันชัยนะครับว่าเขายังไปเอาที่พัทยาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนนะครับว่าเขายัง เอาที่พัทยามาขายอีกหรือเปล่าเนาะนะครับ ว่าเราไม่ได้เช็คนะครับผมตั้งแต่ คุณแม่จียอนสั่งให้เนาะนะครับแล้วก็ ไม่ได้เช็คอีกเลยนะครับก็ยังไม่เห็นไลฟ์สดที่จะ ขายสับปะรดเนาะนะครับตอนนี้ก็คือยังโอ้ยแม่หญิงไปทำอะไรลูก <laughs> ไปสะบัด ดินให้ดินออกจาก หญ้านะครับไปสะบัดใส่ <laughs> สะบัดใส่อ้วนให้อ้วนตื่นหรือเปล่า แหม ดูนอนอ้าปากด้วย นอนหลับสบายเลยนะลูก นี่แหละกลางคืนไม่ชอบ ที่จะนอนเหมือนคนอื่นเขา กลางวันก็จะมานอนอย่างเดียว กินแล้วก็นอน อ้วนนะกลางวันนะครับผมนะครับน้อยที่สุดที่จะ ตื่นขึ้นมาเล่นเหมือนเพื่อนคนอื่นเขานะครับ กลางวันเนี่ยจะ ปานน้องแสงจันทร์นะครับ ไปมาไปมาก็บอกว่าเห็นแต่น้องนอนไม่เห็นเล่นสักทีเลยกลางวัน <laughs> มาที่ไรเห็นนอนทุกทีนะครับเพราะว่ากลางคืนนี่จะชอบจะเป็นยาม <laughs> กลางวันนี่จะนอนพักผ่อนเอาแรงนะครับผมเอาแรงนะครับ เด็กอ้วนเรานะครับผม ดูนอนอ้าปากซะด้วย โอ้โห ได้ตัวไหนบ้างเนาะเด็กอ้วน ไม่นอนไม่ตื่น ไม่ตื่นยืดตัว อืออืออือยืดตัวเปลี่ยนท่าใหม่เปลี่ยนท่าใหม่เปลี่ยนท่าใหม่ อ่ะหลับต่อ หลับต่อดูยืดแขนยืดขา โอ้ย มีเด็กขี้เกียจหนึ่งอัตรานะครับผมนี่ตื่นสาย แบบนี้ต้อง เปิดเทอมน่าจะไปโรงเรียนไม่ทันแล้วแบบนี้ ไปโรงเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วแบบนี้นี่ จะไปได้อาจจะได้ไปโรงเรียนไหมแบบนี้เนี่ยนอนไม่ตื่นสักทีนะครับผม <laughs> ดูตูด เนาะ ดูตูดเด็กอ้วนครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับเผื่อจะได้ดูคลิปของครอบครัวน้องปานขวัญนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า เรามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม